หัวหน้าคะ ริปเปอร์โทรหาคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่คิมซังซู
คุณกีฮยอง คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ผมไม่เป็นไร
แต่ทำไม เจ้าหน้าที่คนใหม่ถึงบอกว่า คุณกีฮยองคะ
เยวอน คิมยองชอนกำลังฟังเราคุยกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ จะจะขอโทษนะ ฉันดันเชื่อที่เขาพูดอะ
เยวอน ถึงมันได้ยินเรา แต่คุณอย่าให้มัน เห็นว่าคุณกลัวหรืออ่อนแอ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะเยวอน
คังกีฮยอง ได้บอกเรื่องข้อตกลงที่เขาทำกับผมไหม
ข้อตกลง
อย่าไปฟังมัน มันพยายามยุให้คุณโกรธ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ควรจะบอกเธอเองเลยสิวะ โอ้ขอโทษนะขอโทษขอโทษ เพราะความมั่นใจผิดๆของคุณนั่นแหละ ฮเยวอนคนสวยของคุณถึงต้องตายไว รวมทั้งลูกชายตัวน้อยของคุณด้วย
เขาพูดเขาพูดเรื่องอะไรคะ
ไม่ต้องสนใจ
เออ
ไม่ต้องฟังฮเยวอนอย่าไปฟัง
เออฉันเชื่อใจคุณ จะจะจะเชื่อคุณ
ฮเยวอน ลูกอยู่ข้างๆใช่ไหม บอกเขาให้ทีว่า ผมอยากให้ฮันบยอน ช่วยสืบสวนคดีนี้จริงๆ
ฮันบยอน ได้ยินไหม มานี่ลูก มาทักทายพ่อเร็วเข้า
ฮัลโหลพ่อ
ว่าไงฮันบยอน
พ่อครับ เพื่อนพ่อเป็นคนไม่ดีงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ฮันบยอน ฟังพ่อนะ ลูกต้องช่วยคลี่คลาย คดีนี้ ด้วยกันกับพ่อนะ พ่อ ต้องให้ลูกช่วยจริงๆลูกเข้าใจใช่ไหม พ่อหมายถึงอะไร
ครับ พ่อไม่ต้องห่วงนะ
ฮันบยอน ช่วยกอดแม่ แทนพ่อสักครั้ง ลูก ทำได้ไหม
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ